ดื่มแลคตาซอย 5 บาท 125 มิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอย ดื่มแลคตาซอย 5 บาท
โอเคครับ วันนี้กลับมาพบกับครูติอีกแล้วนะครับในคอร์สเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้ครูติก็จะมาสอนเทคนิคการคูณเลขใดๆนะครับด้วยเลข 99 หรือ 999 เป็นต้นนะครับ 74คูณ99 แบบนี้ครับน้องครับพี่บอกเลยว่าเทคนิคแบบนี้ง่ายมากครับเพียงแค่น้องนะครับนำตัวหน้าเนี่ยลบออก1ครับนะแล้วเอาผลลัพธ์เนี่ยมาต่อเป็นคำตอบ 2 ตัวหน้าไว้ก่อนเลยครับ 74 ลบออก1ครับน้องครับมันก็เหลือ 73 ครับแล้วน้องไปจับคู่ว่าเอ๊ะ7บวกกับอะไรได้ 9 นะปรากฏว่า 7 บวกกับอะไรลูกครับ7บวกกับ2ได้ 9 ครับแล้วอีกตัวนึงคือเลข3ครับ3บวกกับอะไรได้ 9 ครับก็คือเลข6ครับน้องครับดังนั้นผลลัพธ์ของ 74คูณกับ 99 มันเลยกลายเป็น 7,326 ครับน้องครับแค่นี้เอง ง่ายใช่ไหมล่ะ ลองไปดูอีกข้อหนึ่งครับน้องครับ 835คูณกับ 999 ครับน้องครับ น้องก็แค่เอา 835เนี่ยลบออก1ครับ ผลลัพธ์มันเลยกลายเป็น 834 ครับ ตัวนี้มี 3 หลักคือ 8 มี 3 มี 4 จับคู่ 3 ตัวครับ 8 บวกกับอะไรได้ 9 ครับ 8 บวก 1 ครับ 3 บวกกับอะไรได้ 9 ครับ 3 บวก 6 ครับ แล้ว 4 บวกอะไรได้ 9 ครับ 4 บวก 5 ครับดังนั้นเราเล่นแค่นี้ก็คือจบแล้วครับ 835 นะครับคูณกับ 999 ผลลัพธ์เลยกลายเป็น 834,165 ครับ ถ้าใครเข้าใจแล้วพี่บอกเลยว่า 328คูณ999 ใช้เวลาไม่เกิน 10 วิแน่นอนครับน้องครับ ใครตอบได้แล้วคอมเมนต์มาครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เย้ยูเย้